สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครู panporn songkhacjon นะคะ หรือว่าครูวิค่ะ ครูสอนวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้เรามาเรียนเรื่องความสามารถที่เหมาะสมกับอาชีพ วิศวกร ช่างซ่อม ชอบทำงานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือ เครื่องใช้ เครื่องจักรกล สามารถหยิบจับและใช้เครื่องมือได้อย่างคล่องแคล่ว นักคณิตศาสตร์ ครูคณิตศาสตร์ พนักงานธนาคาร พนักงานบัญชี ชอบทำงานที่เกี่ยวกับตัวเลข การแก้ปัญหา เป็นลำดับขั้นตอน นักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย ชอบทำการค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆ สนใจเกี่ยวกับความเป็นไปตามธรรมชาติ เป็นคนช่างสังเกต ช่างซักถาม และต้องการค้นคว้าหาคำตอบในสิ่งที่ตนสงสัย จิตรกร งานโฆษณา นักแสดง ชอบทำงานในเชิงสร้างสรรค์ ใช้จินตนาการสร้างสรรค์ผลงานที่ออกมาเป็นรูปธรรม ให้ผู้อื่นเข้าใจด้วยความประณีตสวยงาม พนักงานธุรการชอบงานที่อยู่ภายในอาคารซึ่งต้องการความละเอียดถี่ถ้วนแม่นยำ และงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารต่างๆ นักเขียนบรรณาธิการ นักวิชาการ ครูอาจารย์ ชอบทำงานที่เกี่ยวกับการค้นคว้าหาความรู้เรื่องราวต่างๆ จากการอ่านและถ่ายทอดความคิดเห็นด้วยการขีดเขียน ค้าขาย นักการเมือง นักพูด พิธีกร นักประชาสัมพันธ์ นักจัดรายการวิทยุ ชอบพบปะกับผู้คน มีความสามารถในการพูด เพื่อเชิญชวนและโน้มน้าวใจผู้อื่น แพทย์พยาบาล พนักงานต้อนรับ ชอบงานที่คอยช่วยเหลือ ให้ความสนใจ เอาใจใส่ดูแล และบริการผู้อื่น นักดนตรี นักแสดง นักร้อง ชอบทำงานที่เกี่ยวข้องกับจินตนาการสร้างสรรค์เกี่ยวกับดนตรีและการแสดง นักกีฬาชอบออกกำลังกาย เล่นกีฬาเป็นประจำ สนใจชมรมกีฬาทุกประเภท ร่างกายแข็งแรง เกษตรกร ชาวประมง ชอบปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์ และได้ผลผลิตที่ดีจากการเอาใจใส่ดูแลรักษา ตัวอย่างคำตอบใบงานค่ะ ครูจะส่งลิงก์ให้ ให้นักเรียนใส่ชื่อกับเลขที่ตรงนี้นะคะ และให้นักเรียนอ่านโจทย์แล้วเลือกคำตอบ ให้สัมพันธ์กับรูปที่กำหนดให้ค่ะ วิดีโอจบแล้วอย่าลืมถ่ายรูปตอนนักเรียนทำงานส่งครูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ